กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมถวิล เปลี่ยนศรีสมาชิกวุฒิสภา ขอหารือ เรื่องนโยบายแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ไปยังท่านนายกรัฐมนตรีผ่านท่านประธานครับ นโยบายดังกล่าวนี้แม้ว่าจะเป็นนโยบายที่รัฐบาลแถลงต่อสภา สัญญากับประชาชนเอาไว้ นะครับแต่ก็เป็นนโยบายที่มีปัญหามากนะครับ อาจจะบอกได้ว่าเป็นนโยบายที่ไม่ต้องด้วยกาลเทศะเพราะเศรษฐกิจของประเทศขณะนี้ไม่ได้อยู่ในภาวะที่ต้องกระตุ้นอะไรมากนักนะครับแต่ควรจะเน้นเรื่องเสถียรภาพมากกว่า ที่จะไปเร่งเครื่องจนเศรษฐกิจเครื่องพังไปนโยบายเรื่องนี้จะสร้างภาระหนี้สินให้กับรัฐเกิดขึ้นไปอย่างมากในอนาคต ในขณะที่เพดานก่อหนี้ก็สูงอยู่แล้ว นะครับเสี่ยงต่อวินัยการเงินการคลังเป็นอย่างมากและรัฐก็ยังมีนโยบายที่จะใช้เงินในทำนองนี้อีกเป็นจำนวนมาก วิธีการใช้เงินและบริหารโครงการนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนที่สำคัญคือต่างประเทศหลายประเทศนะครับประสบ ความล้มเหลวมาแล้วนะครับในนโยบายทำนองนี้ นอกจากนั้นยังมีเสียงเตือนจากฝ่ายต่างๆเป็นอย่างมากนะครับทั้งสำนักข่าวต่างประเทศ ทั้งสำนัก จัด อันดับเสร็จอันดับเครดิตของประเทศนะครับทั้งสำนักข่าว Bloomberg Moody's เอส แอนด์ พี แล้วก็ Fitch Rating นะครับ สำนักสำนักจัดเครดิตของประเทศเหล่านี้พูดตรงกันนะครับว่านโยบายนี้จะทำให้รัฐบาลไม่สามารถรักษาเสถียรภาพหนี้สาธารณะได้จะส่งผลให้ประเทศขาดดุลงบประมาณมากขึ้นและจะกระทบ ต่อสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี และอาจกระทบต่อการจัดลำดับเครดิตของประเทศได้นะครับที่สำคัญก็คือว่า มีนักวิชาการของไทยนะครับทางด้านการเงินการคลัง เก้าสิบเก้า ท่าน รวมทั้ง ท่านผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยคนปัจจุบันและอดีตผู้ว่าการธนาคารไทยอีกหลายท่านออกมาคัดค้านและไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้ด้วยเหตุผลที่ควรรับฟังเป็นอย่างยิ่ง ผมขอเรียนว่าการยืนยันที่จะดำเนินโครงการนี้ของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลโดยอ้างว่าเป็นความต้องการของประชาชนนั้นไม่ถูกต้องอย่างยิ่งครับ เพราะอะไรที่เป็นพิษ รัฐบาลต้องไม่ตามใจประชาชนนายกรัฐมนตรี เหมือนหมอที่รักษาไข้ราษฎรนะครับหมอให้ยาพิษเคลือบน้ำผึ้งแก่คนไข้ไม่ได้ประชาชนย่อมไม่อาจล่วงรู้ถึงพิษภัยที่จะเกิดขึ้นจากนโยบายนี้ท่านเอาใจประชาชนอย่างนี้ก็ไม่ต่างจากการยื่นยาพิษให้ประชาชนดับกระหาย ดีๆนั่นเองผมแนะนำว่าท่านต้องกล้าหาญกล้าที่ยอมรับความจริงและสารภาพต่อประชาชนที่จะไม่ดำเนินโครงการนี้ต่อไป การมุ่งมั่นที่ทำโครงการนี้ให้ได้นั้นเนี่ยไม่ได้เป็นความกล้าหาญนะครับแต่เป็นความดื้อรั้นไม่มีเหตุผลซึ่งไม่ควรจะเกิดขึ้นกับคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีการสารภาพต่อประชาชนการยอมถอยจึงจะเป็นความกล้าหาญที่แท้จริง การยกเลิกไม่ได้ทำให้ท่านเสียหน้าไม่ได้ทำให้ท่านต่ำต้อยลงแต่จะทำให้การ ท่านได้รับการยกย่องและชมเชยอย่างแท้จริงการทำในสิ่งที่กล้าหาญเช่นนี้จะทำให้ท่านต่างจากนักการเมืองทั่วไปนะครับและผู้คนจะจดจำท่านได้ในเรื่องของความถูกต้อง และกล้าหาญไปอีกชั่วลูกชั่วหลาน ผมเรียนว่ายังมีเวลานะครับที่ท่าน จะทบทวนเรื่องนี้ผมหวังว่าท่านนายกรัฐมนตรีจะได้รับฟังเสียงของผมและเสียงต่างๆที่เตือนท่านด้วย โยนิโสมนสิการขอบคุณครับท่านประธานครับ